สาธุวันนี้ขอให้เจอคนตาถึงอย่าเจอแต่คนตาถั่ว เราไม่ได้คนดีพร้อม แต่เราก็พร้อมจะดี วันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าเราก็ไม่ใช่คนดีพร้อมเราเป็นคนกระด่างกระดำ ออกจะเทาๆด้วยซ้ำแต่เราก็พร้อมจะดีแต่เราก็ยังไม่ได้ดีพร้อมขอให้เจอคนตาถึงมองดีของเราให้เจอแม้เราจะยังไม่ดีมากมายยังไม่ดีเต็มร้อยแต่เราก็พร้อมจะดีกับคุณไปแต่ถ้าหากว่าคุณมองไม่ดีของเรามองส่วนที่ไม่ดีของเราอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วก็ไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาไปกับเราเราก็คงจะหมดกำลังใจแต่เราก็จะตั้งมั่นในกำลังใจของเราเป็นหลักไว้แต่ถ้าได้กำลังใจของคนตาถึงไม่ใช่คอยจะจับผิดแบบคนตาถั่วการร่วมงานกันการทำงานด้วยกันก็จะเป็นการดีมีผลดีกับชีวิตร่วมพัฒนากันไปพยายามบอกข้อดีบอกข้อด้อยในการพัฒนาในการเสริมในการแก้ไขก็จะเป็นการดีวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้เจอคนตาถึงอย่าเจอแต่คนตาถั่วที่จ้องจะจับผิดเราก็ไม่ได้ดีพร้อมแต่เราก็พร้อมจะดีจริงๆวันนี้เราขอพัฒนาร่วมกันกับคุณไปขอพัฒนาขอกำลังใจขอใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกันจะเป็นการดีวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเจอคนตาถึงอย่าเจอคนตาถั่วและพร้อมจะดี ในขณะที่เรายังไม่ได้ดีพร้อมและเราจะดีไปพร้อมๆกันพัฒนาร่วมกันไปอย่าจ้องจับผิดกันจับผิดเมื่อไหร่ ก็ร้อนกายร้อนใจเมื่อนั้น วันนี้ขออนุโมทนากับการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีทำงานอย่างมีความสุขอภิวาทนสีริสนิจจัง